ไปแล้ว สวัสดีนะฮะทุกท่าน สวัสดีครับ ผม <coughs> เห็นสวนผัก อยู่ริมบ้านที่ทำงานนี่แหละครับ เป็นของเจ้าของบ้านเขา เขาปลูกผักไว้ ไปขายนะครับ กินด้วยขายด้วย เดี๋ยวผมพาชมแล้วกัน นี่ครับ เพราะว่าเห็นสวนผักแล้วผมก็นึกอยากปลูก แต่ว่าไม่มีเวลานะ อยากปลูกนะ ชอบนะครับ เวลาเห็นผักมันงอกมาอะไรแล้วมันสวยนะครับ อันนี้เป็นแปลงผักบุ้ง แปลงผักบุ้งด้านข้างก็จะเป็นไอ้ฟักทองนะครับ ฟักทอง ส่วนด้านนี้ก็เป็นพริกนะ นี่ครับ นี่แปลงผักบุ้งเขาปลูกเป็นชุดนะ อันนี้เขาไปขายแล้วอะ เขาถอดไปขายแล้วอะ นู่นครับ มีแต่ช่างไปพร้อมเลยสำหรับการชั่งกิโลขาย นี่ฮะ อันนี้เป็นผักกาดดอก ดอกมันเหี่ยว โดนแดดเนาะ อันนี้เขาน่าจะปลูกแปลงใหม่นะครับนี่ น่าจะปลูกผักแปลงใหม่ นี่ผักกาด ผักกาดน้อยนะฮะ ที่กินกับพวกน้ำพริกอะไรพวกนี้อร่อยนะครับ พวกนี้ <coughs> ขออภัยครับ นี่มะอึหรือฟักทอง อันนี้ดอกผักกาด ส่วนแปลงด้านข้างนี้นะครับ คือข้าวโพดนะฮะ ลำต้นนี้ออกสีน้ำตาลนะครับ ลำต้นสีน้ำตาลนี่เป็นพันธุ์อะไรไม่รู้นะ ต้นเตี้ยๆเลย อายุก็ไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าเจ้าของเขาไม่อยู่ ก็ไม่ได้สอบถาม เห็นข้าวโพดแล้วนึกถึงตอนที่ผมปลูกมากเลยนะ ลงทุนไปตั้งเยอะตั้งแยะ ปลูกแล้วไม่มีเวลาดูแล สุดท้ายขาดทุนย่อยยับเลยนะครับ ทั้งค่าลงค่าแรงค่าไถค่าเม็ดพันธุ์ โอ้ย สารพัด อันนี้เรามาดูของคนอื่นเอานะครับ เพราะว่าเราไม่มีเวลาปลูกแล้ว เรามาทำงานก่อสร้างแล้วนะครับ เป็นบุคคลก่อสร้างแล้ว ก็เลยเห็นคนอื่นเขาปลูกได้ผลผลิตดีแล้วก็อดชื่นชมไม่ได้นะครับ ก็ชอบเนาะข้าวโพดเนาะ อันนั้นมันแตกใบข้างบนแล้วอะ ดอกใช่ไหม นี่ เขาเรียกอะไรเนี่ย นั่นนะ นี่ครับ ประมาณสักงานหนึ่งนะ นี่ข้าวโพด ตัวนี้ออกฝักหรือเปล่า ไม่ใช่เนาะ โดนอะไรกินหรือเปล่า นะครับ เขาปลูกเยอะนะครับ ตรงนี้ นู่น ด้านนู้น ก็จะเป็นถั่ว ถั่วฝักยาว เดี๋ยวพาไปดู พาไปดูแปลงเกษตรนะครับ ของเถ้าแก่ที่เขาจ้างเราทำบ้านนี่แหละนะครับ เขาก็ทำเกษตรด้วย นี่ อันนี้ถั่วนะฮะ ถั่วฝักยาว เริ่มละ เริ่มละ เริ่มเลื้อยละ เริ่มเลื้อยละ ถั่วฝักยาวนี่ก็พ่อก็เคยปลูกอยู่นะฮะ แต่ก่อนตอนลูกสาวตัวเล็กๆนะ เคยไปขายอยู่ตลาด ขับรถสามล้อ ขายผักขายถั่ว นี่ ก็ทำเยอะนะ แค่นี้ก็พอได้ขายนะครับเนี่ย พอได้ขาย พอได้กิน พอได้อะไรอยู่นะ มีพื้นที่เนาะ เห็นแบบนี้แล้วก็จุดประกายตัวเองนะครับ นึกอยากทำขึ้นมาเลยนะ นึกอยากทำนะ แต่บางวันอย่างว่าแหละงานนะครับ เช้าเย็นเราสารพัดอย่างรีบไปทำงานนู่นนี่นั่น อาจจะไม่มีเวลามารดทรงรดสวน เลิก ตอนเลิกก็อาจจะได้อยู่ ตอนเช้าๆ เผื่อเก็บขายอะไรอีก โอ้ มันจะต้องแบบขยันกว่านี้อะ เอาง่ายๆนะครับ ตื่นแต่ดึกเลยอะไรกัน ต้องขยันกว่านี้แหละนะครับ อันนี้เราก็ขยันแบบปกติ ก็คือทำงาน ตื่นทำงานอะไรแบบปกตินะ มันก็เลยอาจจะแบบว่าไม่ทันนะครับ แต่ผมเห็นเขาสวนนี่เขาก็เก็บไปขายนะครับ ตอนเช้า ตอนเช้ากับตอนเย็น บางวันเขาก็รด รถเขาใช้ ตัวเนี้ยมันน่าจะปล่อยน้ำเข้า ส่วนด้านนู้นเขาใช้ระบบพวกสปริงเกอร์พวกอะไร สบายหน่อยนะครับ นี่เขาใช้แบบว่า คือลงทุนเนาะ ใช้ท่อใช้ระบบน้ำเห็นไหม นี่ครับ ระบบท่อมันก็สบาย ไอเรามานั่งรดเองอย่างเงี้ย มันก็อาจจะไม่มีเวลา เขาเปิดน้ำปุ๊บ ได้เลยจบ เปิดง่าย คือมันต้องลงทุนแหละ เรื่องของเรื่องมันต้องลงทุน ทำอะไรไม่ลงทุนมันก็ลำบาก พอลำบากเราใช้แต่แรงเราก็ไม่มีเวลาทำมันก็ไม่ได้ผลผลิตนะ อันนี้ก็คือเอาตัวผมเองนะเป็นหลักนะ เพราะว่าผมเคยทำมาแล้วเคยพลาดมาแล้วนะครับ การทำการเกษตรนี่เคยทำมาพลาดมาแล้ว ตอนนี้คิดอยู่สองจิตสองใจ จะทำก็กลัว อีกอย่างก็ไม่มีเวลา มันก็เลยแบบงึกงักนะครับ พามาดูแปลงเกษตรคนอื่นกันแล้วกันนะครับ เห็นแล้วก็จุดประกายตัวเองดี <laughs> จุดแต่ประกายสุดท้ายก็ไม่ได้ทำอะไร นี่แหละครับ พาเดินมาดูแปลงเกษตรที่ทำงานระหว่างพัก สวยครับ สวย เห็นแล้วอยากทำ นี่ดูต้นไม้ปลูกไว้นะ เพียบเลย อยู่ใต้แทงน้ำนี่ ก็ถือว่าเขาน่าจะมาอยู่ทำเกษตรเต็มตัวนะครับ เจ้าของบ้านเนี่ย ใจดีนะครับ อยู่ในป่าในเขามีน้ำมีไฟแล้วก็อยู่ได้เงียบสงบดี ไม่ได้ยุ่งอะไรกับใครนะครับ ไม่ได้วุ่นวายกับใคร เหมือนผมนี่แหละก็พักผ่อนก่อน นอนเปกันนะฮะ โอเคฮะ ก็พามาดูแปลงผักแล้วก็เกิดอยากทำแต่คงไม่ได้ทำหรอกนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ